ในยุคดิจิทัลที่ทุกอย่างเชื่อมโยงถึงกัน เทคโนโลยีได้กลายเป็นส่วนหนึ่ง ที่ไม่สามารถแยกออกจากชีวิตประจำวันของเราได้ และคุณได้เข้าสู่เทคโนโลยีเหล่านั้นแล้ว อย่างปฏิเสธไม่ได้ แพลตฟอร์มที่ประสบความสำเร็จและได้รับการยอมรับในวงกว้าง คือ OpCat เอ็น เอฟ ที Pro ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มเครือข่ายกระจายอำนาจ ที่สร้างชุมชนนานาชาติบนบล็อกเชน เป็นการเชื่อมโยงผู้คนจากทั่วทุกมุมโลก และสร้างการเปลี่ยนแปลงบนโลกทางการเงินไร้ตัวกลางได้อย่างเหลือเชื่อ จุดเริ่มต้นของ OpCat Smart Contract ที่เปิดตัวเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เกิดจากความฝันและวิสัยทัศน์ของมิสเตอร์แอบบี้ที่มอบโอกาสในการสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนบนพื้นที่ออนไลน์ ทำให้ผู้คนสามารถเข้าถึงโปรเจกต์การเงินไร้ตัวกลาง ซึ่งต่อมาก็ได้รับรางวัล The Best DeFi หรือโปรเจกต์การเงินไร้ตัวกลางยอดเยี่ยมปี สองพันยี่สิบสาม ในงาน Crypto Expo Dubai สองพันยี่สิบสาม จึงเป็นเครื่องยืนยันว่าแพลตฟอร์ม OpCat ได้สร้างการเปลี่ยนแปลงทางการเงินบนสินทรัพย์ดิจิทัลที่พร้อมขยายศักยภาพสู่ทุกชุมชนบนโลกออนไลน์ ด้วยความมุ่งมั่นและการพัฒนาเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยบนโรดแมปอันชาญฉลาดของผู้พัฒนาแพลตฟอร์ม OpCat ได้สร้างนวัตกรรมที่ไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงโลกการเงิน แต่ยังส่งผลต่อวิถีชีวิตของผู้คนทั่วโลก เพราะเทคโนโลยี DeFi หรือ Decentralized Financial การเงินไร้ตัวกลาง ได้ขยายตัวอย่างกว้างขวางทั้งในประเทศที่พัฒนาแล้ว และประเทศที่กำลังพัฒนาให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ เช่นเดียวกันกับทุกเส้นทางที่มุ่งสู่ความสำเร็จ OpCat Platform ก็ต้องเผชิญกับความท้าทายและอุปสรรคมากมาย แต่ด้วยความสามารถในการปรับตัวและความตั้งใจที่ไม่เคยย่อท้อต่อทีมของผู้พัฒนาทำให้แพลตฟอร์ม OpCat เอ็น เอฟ ที Pro สามารถเติบโตและก้าวผ่านทุกอุปสรรคไปได้อย่างยอดเยี่ยมในปี สองพันยี่สิบสี่ ปัจจุบันแพลตฟอร์ม OpCat เอ็น เอฟ ที Pro ได้รับการยอมรับในวงกว้าง และมีผู้ใช้งานมากกว่า สิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก ความสำเร็จนี้ไม่ได้มาเพียงแค่จากเทคโนโลยี แต่ยังมาจากการมีส่วนร่วมของผู้คนชุมชนในการสร้างความเปลี่ยนแปลงแห่งอุตสาหกรรมสินทรัพย์ดิจิทัลในประเทศไทย และในอนาคต OxCat เอ็น เอฟ ที Pro ยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาต่อไป เพราะไม่เพียงชุมชนที่เติบโต เรายังมีเหรียญ โอ ซี ซึ่งเป็นสกุลเงินสินทรัพย์ดิจิทัล มีตลาดหรือมีศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล ทั้งที่เป็นแบบรวมศูนย์และกระจายศูนย์ อีกทั้งยังพัฒนากระเป๋าดิจิทัลอย่าง Ox Wallet ที่มีความปลอดภัยระดับทหาร และฟีเจอร์ที่ล้ำกว่าเทคโนโลยีในอดีตที่ผ่านมา และการได้มาซึ่งบล็อกเชนของพวกเราชุมชน OxCat ก็ยังเป็นเป้าหมายปลายทางอันยิ่งใหญ่เพื่อสร้างสรรค์นวัตกรรมทางการเงิน และเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนโลกสู่อนาคตที่ดีกว่า นี่คือเรื่องราวของชุมชน OxCash Thailand ที่พวกเราภาคภูมิใจ เพราะมันไม่ใช่เพียงแค่แพลตฟอร์มดิจิทัล แต่มันหมายถึงครอบครัว OxCat ที่ส่งแรงบันดาลใจนี้ให้กับผู้คนทั่วโลก